เพื่อนอยู่ข้างบนหนู กินเลยจ้ากินเลยจ้า อ้าว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หืม อร่อยไหม หืม อร่อยไหมคะ หืม เหมียว กินที่นี่ก็ได้ แอบมากินปลา เพื่อนอยู่ ไปดิมาหาเพื่อนดิ เพื่อนมาหาเร็ว มาหาเพื่อนเร็วมามามา มามามา
ระวังดิ
เห็นเพื่อนไหม เพื่อนมาแอบกินปลาหมดเลย กลัวเพื่อนเหรอ หืม เพื่อนมาแอบกินปลาหมดเลย อร่อยอร่อย ดิบดับดิบดับ อ้าวกลัวเพื่อนเหรอ หืม ทำไมไปแอบอยู่อย่างนั้นน่ะฮะ กลัวเพื่อนเหรอคะ
มาแล้วครับ เพื่อนมันมาแล้ว เจอกันแล้ว
อร่อยไหมคะ มันกลัว
ไปละ
กลัวแล้วเอาอีกไหมคะ
เดี๋ยวเพื่อนมาหาไม่กลัวเพื่อนอีกต่างหาก
หมดแล้ว หมดแล้วปลาหมดแล้ว นั่งเล่นดีกว่า ไอ้ตัวนั้นไปแอบอยู่ตรงนั้นแหละ กลัวเพื่อน
อ้าว เพื่อนไม่เพื่อนไปไหนละ เหมียวลงมาหาเพื่อนเร็ว
เพื่อนตัวใหญ่กว่าไปแอบเลย
อ้าวเพื่อนมาหาแล้วขึ้นก็วิ่งหนีเพื่อนอีก มาจอบอยู่นี่
มาแอบ
แอบดูเพื่อน ดูมันทำ เพราะว่าขึ้นไปบนบ้าน เพราะว่าขึ้นไปบนบ้านอีกต่างหากแล้วเนี่ย มาหาเพื่อนมาลูก เนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ย จ้องครับจ้องเพื่อนอยู่ เพื่อนก็เฉย
แอบอยู่ข้างในอ่ะกลัวเพื่อน